LiamNeeson ได้บทนำในภาพยนตร์เรื่อง The Naked Gun เพราะเคยร่วมแสดงใน Ted ทู โดยโปรดิวเซอร์อย่างเท็ดแม็กฟาร์เลนได้เปิดเผยเรื่องนี้ผ่าน production note ของภาพยนตร์ครับว่า ผมรักและก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนังเรื่อง The Naked Gun อารมณ์ขันที่หลากหลายแบบนั้น มันเป็นสิ่งที่อยู่ในวัยเด็กของผมมาโดยตลอด มันส่งอิทธิพลต่อหนังคอมเมดี้หลาย ๆ เรื่องที่ผมได้อำนวยการสร้างครับ โดยเซธแม็กฟาร์เลนเนี่ยเคยได้กำกับนักแสดงอย่าง LiamNeeson ในบทสมทบเล็ก ๆ ของภาพยนตร์เรื่อง Ted ทู ครับ ซึ่งมันก็ได้จุดประกายอะไรบางอย่างขึ้นในตัวเขา โดยเซธแม็กฟาร์เลนได้กล่าวต่อครับว่า LiamNeeson เป็นคนที่ตลกสุดๆ ทั้งด้วยหน้าตาที่จริงจัง กับบทสนทนาบ้าๆบอๆที่เราได้เห็นกันใน Ted ทู ซึ่งผมรู้สึกได้เลยครับว่า มันน่าจะมีหนังคอมเมดี้แบบเลสลี่เนลสันซึ่งเป็นนักแสดงของ The Naked Gun ในฉบับดั้งเดิม แต่เปลี่ยนให้เป็น LiamNeeson แสดงนำแทน มันน่าจะเป็นอะไรที่ตลกดีครับ จากนั้นความคิดของผมมันก็เริ่มต่อยอดครับว่า เราน่าจะ reboot หนัง The Naked Gun ที่แสดงนำโดย LiamNeeson ไปเลย มันน่าจะออกมา work ดีเหมือนกันนะ และมันก็ได้ออกมาเป็น The Naked Gun เวอร์ชันที่เราได้ดูกันนี่แหละครับ